สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงว่าอยู่หม่องนี้เพิ่นมีอีหยังเนาะ
ในเดือนนี้แหละค่ะ
เอ้ามาพ่อไผนี่
โอ้ยพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นผู้ใดนี่
คอยนี่ละ
สาวหยังนี่
สาวคนงามค่ะ
<laughs>
<laughs> หนุ่มเสียงตาสะอ่อนปังปอนศิลป์ค่ะ
โอ้ปังปอนศิลป์ครับมื้อนี้เขากลับมาที่เอ่ออำเภอเจริญศิลป์ครับจังหวัดสกลนครครับนี่แหละครับเขามาเบิงเพิ่น
อันนี้ก็แล้วเลยบ่บ่ได้ไปเผา โอ้ไปเผาอีกรอบบ่เนี่ย
เพิ่น
อ๋อนี่คือ
แต่งแต้มสีสันครับเครื่องปั้นดินเผาครับพี่น้องนี่ครับเครื่องปั้นดินเผานะครับหลายอีหลีเด้นี่เครื่องปั้นดินเผาเพิ่นนะครับอยู่นี่ก็มีครบถ้วนกระบวนการเลยนะครับทุกแบบเลยนะครับเป็นงาน handmade ล้วนๆครับพี่น้อง handmade ล้วนๆ
เคลือบค่ะเคลือบ
handmade ล้วนๆครับคุณผู้ชมครับ
ดังระบอกเลย ดังบอก
ครับเราจะพาย่างไปเบิ่งอีกครับ
เชิญนะคะโอ้ได้ไม้แล้วค่ะบาทเนี่ย
นี่เลย
ได้ไม้แล้วนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ๆชมอาคารด้านในนะคะ
นี่หยัง
ด้านในจะเป็นงานปั้นแจกันตุ๊กตาการ์ตูนนะคะ แล้วก็เป็นงานที่เป็นงาน handmade ค่ะทำจากมือทั้งนั้นนะคะ ส่วนด้านในสองอาคารนี้จะเป็นงานยังเป็นเนื้อดินอยู่นะคะเซรามิกของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามจะมีขั้นตอนการเผาอยู่สองครั้งนะคะ มีการเผาบรีสนะคะเรียกภาษาเซรามิกเขาเรียกว่าเผาดินอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ๆเอ่อเชิญดูด้านในนะคะ
นี่นะครับ
อาคารด้านได้นะคะเนื้อมันจะเป็นเหมือนดินน้ำมันนะคะ
ว้าวโอ้ดินบ่นี่ครับ
ก่อนกว่าที่จะเราเอาจะไปปั้นนะคะ พี่คนที่ปั้นก็จะมาสัมผัสเนื้อดินว่าพอเหมาะมือเขาหรือยังนะคะ
อ๋อดินดินดินพี่น้องมีเครื่องทำนะครับเนี่ยครับดินเขาเนี่ย
แมนค่ะ ต้องต้องสัมผัสก่อนว่ามันจะพอดีมือกับ้
โอ
การขึ้นรูปไหมค่ะ
มีเครื่องทำครับคุณผู้ชม
ค่ะมันก็ต้องใช้สัมผัสด้วยค่ะไม่ใช่ว่าเอ่อเอ่อ
โอ
ปั่นดินออกมาแล้วจะได้ได้เลยนะคะดินของเรานี่ไม่เสียนะคะเรากลับมารีไซเคิลแล้วทำใหม่ได้ค่ะค่ะใช่ค่ะอันนั้นจะเป็นเศษเนื้อดินแล้วเราก็เอามาปั่นโม่แหละโม่ใหม่ได้ค่ะ
้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด คือโอ้ดินเนาะนี่เนาะ มีเครื่องเห็ดเนาะครับพี่น้อง
จะมีสองประเภทค่ะ
ดินเพิ่นมีสองประเภทเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เนื้อดำๆอย่างนี้เพื่อนเบิ่งยังไงที่เขาจะนำไปปั้นขึ้นรูปค่ะปั้นมือค่ะจับได้นะคะสัมผัสได้ค่ะอันนี้จะเป็นดินคอมปาเคค่ะ
มาหอดหมองนี่เพิ่นกะขึ้นรูปครับ
อันนี้คือปั้นอะไร
ปั้นอันนี้
อ๋ออันนี้เหรอ
โอ้ปั้นแจกันเนาะเนี่ยเนาะ โอ้หมุนลุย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  ออกมาเป็นแจกันครับ อันนี้แผนกเซตเนาะครับเนาะ
อยู่นะคะยังเป็นดินดำอยู่นะคะ
เซตถ้วย
แล้วก็พอผ่านเผาประธานนี้ไปแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อดินที่เผาตัวนะคะดอกบัวสุกเทียนขนาดด้านนู้นนะคะ
เซตถ้วย อันนี้ขึ้นรูปอีกครับ
ถ้าใครสังเกตเห็นนี่จะเป็นงานไฮไลท์ที่ฝรั่งชอบมากเลยค่ะ
ขึ้นรูปดูการหมุนหมุนนะครับ
ที่เขาจะดึงดินออกมาให้เป็นเส้นๆเหมือนตะกร้าสานนะคะเหมือนกับคล้ายๆหวายอะค่ะ ดูได้เลยนะแปดร้อยองศาใช้เวลาแปดชั่วโมงเผารอบสองเขาเรียกว่าเผา
ใหญ่ๆเพิ่นกับปั้นคือกันนะครับ อยู่นี่เพิ่นกับปั้นทุกอย่างครับ เอ่อตุ๊กตุนตุ๊กตาครับเพิ่นกับปั้นกันทุกอย่าง นี่เลย เพิ่นกับปั้นคือกันครับ
ส่วนที่พี่มองดูฝั่งฝั่งด้านนี้นะคะ
โอ
จะเป็น้ศาลาทรงงานของพระพันปีหลวงเคยเคยเคยมาประทับตรงนี้นะคะ อาคารหลังนั้นนะคะ แถวนี้มันเป็นป่าทั้งหมดเลยค่ะ
นี่แหละครับ
แล้วก็จะมี
ฝีมือล้วนๆครับนี่ครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามครับ
ขึ้นนะคะ อาคารนั้นนะคะที่นี่เราจะมีต้นไม้ทรงอยู่ของ เมนหมดนะคะ
นี่ก็กำลังปั้น แผนกปั้นแผนกขูดแผนกเซตแผนก ขึ้นรูปมีเบิดครับนี่
เออก็เฮ็ดไป อันนี้ก็จะเอาไป หา
อันนี้ก็กำลังปั้นพญานาคก็มี ปั้นงัวปั้นควายปั้นพญานาคปั้นพระธาตุ ปั้นช้าง หลายอย่าง
เห็นไหมต้นเล็กๆที่ใส่เข้าไปน่ะ
นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็ถามเลยครับถาม เฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดจั่งใดเนาะ ความเป็นมา นี่สิมามาเบิ่งช่างภาพ
แล้วก็ปล่อยไว้มัน
โอ้อันนี้เป็นเส้นๆเนาะ อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวป่ะครับ คือบ่แม่นเนาะ เป็นเส้นๆ
กี่วันถึงแห้งนึงเผา อ๋อเสร็จอันนึงแค่ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว
ส่วนงานด้านนี้จะเป็นงานปั้นอิสระนะคะ
เศร้านาที
ไม่ได้หรอก
เฮ็ดตะกร้ากันแล้วครับพี่น้อง
ยี่สิบนาทีนี้นานแล้วนะคะนี่ยี่สิบนาที
<coughs> อืม ใช้เวลาแค่
ประมาณ
ยี่สิบนาทีนะครับเสร็จ
ไม่ถึงยี่สิบนาที
นี่ครับหลายอีหลีเด้ เครื่องปั้นดินเผาครับพี่น้อง
เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวค่ะ
โอ้ยเนาะคักแท้ นี่ครับอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์นะครับศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามครับจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะสามเนื้อสามได้
ตากล้องช่างภาพก็มาเก็บภาพ เก็บภาพไปฝากแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ เป็นไงครับเคยเคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอครับครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
อ๋อ <laughs> ตื่นตาตื่นใจมากนะครับมาจากเพจอะไรนะครับ
ที่นี่นะคะยังเป็นสถานที่เรียนรู้ของนักศึกษานะคะแล้วก็เด็กนักเรียนนะคะเขา
จากเพจพิระสตอรี่ เป็นเพจท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมค่ะ
อ๋อเพจอะไรนะครับ
จะมาต่อยอดด้วยการ
พิระสตอรี่ค่ะ
ทักษะในการปั้น
พีระสตอรี่นี่
นะคะ ของเรานี้ไม่ไม่คิดเงินนะคะให้ให้มาให้ให้มาฝึกฟรีเลยค่ะเวลาเด็กนักเรียนเขาจะไปแข่งประกวดการปั้น
นี่ก็สามารถที่จะมา ดี ไอ วาย ได้นะครับ Do it by yourself ทำได้ด้วยตัวเองนะครับนะ นี่เลยครับ ทำง่ายๆนะครับ มองดูอาจจะง่ายๆนะครับ แต่ว่า เมื่อทำจริงๆแล้วอาจจะไม่ง่ายนะครับ เนี่ยครับ โอ้ มีเซลฟี่นะครับ มาต้องถ่ายภาพนะครับ
ไปดูการประสานสารดินได้นะคะที่เขาจะดึงดินให้เป็นเส้นๆฝั่งด้านโน้นค่ะ
ต้องถ่ายภาพอยู่แล้ว เฮ้
ของพวกนี้ยังเป็นเนื้อดินทั้งหมดนะคะยังไม่ผ่านการเผาเวฟนะคะ
สวยงามสวยงามครับ มาแล้ว ก็อยากมาอีกครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ อันนี้เอสเพลยูครับ อันนี้นะ
ไอ้แผนกทำแบบแบบค่ะ
ถนนตรงนี้จะ
อ๋อทำแบบ
จ้ะ
ลื่นหน่อยนะคะระวังด้วยนะคะถ้าพี่เดินลงไปนี้นะคะ
อันนี้ทำแบบนะครับ
พอเสร็จจากห้องนี้เสร็จนะคะเราจะนำพวกเอ่อ
เผาที่อุณหภูมิ แปดร้อย องศานะครับ
เซรามิกห้องนั้นดูได้นะคะอย่าเพิ่งจับนะคะห้องนั้นเป็นงาน
มันไม่ธรรมดานะครับ อุณหภูมิแปดร้อย องศาเซลเซียส
ใช้ผู้การเขียนค่ะ
นะครับ ใช้อุณหภูมิสูงนะครับ
ต้องใช้สมาธิมากค่ะถ้าไม่คนเดียวจะเขียนไม่ได้
เพื่อที่ได้งานเซรามิกที่สวยงามนะครับ
ดูได้เลยค่ะ
บาท
นะคะห้ามจับนะคะแต่ว่า
คือหลายแต่ครับ
ระวังด้วยนะคะ
คือหลายแต่พี่น้องเบื้องแนวผมนะ เยอะแยะมากมายครับ นะครับกับงานเซรามิก นี่ก็เช็ดไปนะครับ คุณแม่ก็เช็ดไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้เซรามิกออกมาสวยๆ
พี่ๆคนไหนนะคะชอบของสวยงามนะคะฝั่งอาคารด้านล่างนะคะจะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เมื่อ ทำเสร็จแล้วทุกขั้นตอนก็จะมาขั้นตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ นะครับ ที่เป็นขั้นตอนในการผลิตเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นขั้นตอน การลง ลายลง สีลงภาพนะครับ เดี๋ยวพามาดู ลงลาย จะวาดตามลายที่ให้มานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับทุกลวดลายเนี่ยต้อง ประณีตนะครับ แล้วก็มีสมาธิมากๆนะครับในการ เขียนลายนะครับ นี่แหละครับ ต้องมีสมาธิเป็นพิเศษเลยนะครับ ท่านที่สนใจมาเดินทางมาท่องเที่ยวก็ สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ที่ททท.สำนักงานนครพนมหรือว่า สอบถามตรงๆได้ที่ศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามจังหวัดสกลนครแห่งนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยครับลวดลายต่างๆนะครับตามขั้นตอน ถือว่าขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ สุดท้ายนะครับก่อนที่ จะนำส่งตามออเดอร์นะครับที่ สั่งมานะครับ เนี่ยครับ ไม่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับอาจเราดูอาจจะทำง่ายๆนะครับแต่ความจริง ไม่ง่ายนะครับ เครื่อง สวยมากครับ เนี่ยครับทุกท่านก็ยังคง ตั้งใจนะครับ ร้อยนะครับลายพู่กันนะครับ ลงไปในเครื่องปั้นดินเผา อย่างตั้งใจนะครับโดย มีสมาธินะครับ ตามลายที่ออเดอร์มานะครับ อันนี้ก็กำลังเขียนจาน เขียนจานเขียน แจกันนะครับ เลยครับ ผมพาเดินมาดู
ผ่านอุณหภูมิพันสองนะคะ
เนี่ยก็ลายดอกไม้นะครับ
รอบหนึ่งแล้วก็เอาไปเผาแปดร้อยค่ะ
แต้มแต่งสีสันนะครับ ไม่ใช่แค่ลายพู่กันนะครับแต้มสีนะครับเราจึงแต้มหัวใจลงไปใน เครื่องปั้นดินเผาด้วยนะครับ
วันนี้เป็นปฏิกิริยาครั้งที่แปดแล้วค่ะ นั่นก็หมายความว่า
แต่งแต้มสีสันลวดลาย
เราเปิดเตาอุณหภูมิมันยังไม่ได้ที่และไปเปิด
ครับนี่ก็คือเครื่องมือนะครับ แล้วก็สีต่างๆที่ใช้ในการระบายลงไปใน นะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับกับช่องโตโต้สโนแย้มภูไทยงามสตูดิโอ Channel นะครับ นะครับ
เอามาปรับปรุงที่ค่ะ เพื่อพันสองค่ะ
นี่เลย มาจากจังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ จังหวัดเลยค่ะ
เคยมาไหม
ที่นี่ยังไม่เคยมาแต่เคยไปศูนย์ที่อื่นจังหวัดอื่น
อ๋อ
ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้างนะ
รู้สึกว่า พี่ๆที่นี่เก่งต้องต้องยกนิ้วให้นะเพราะว่างานฝีมือแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ปั้นเลยนะ
เออ อืม
ตั้งแต่จับว่าดินใช้ได้ไหมเนี่ยจนมาขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้ฝีมือแล้วก็ประสบการณ์สูงมาก
อืม
อย่างเราเนี่ยมานั่งก็น่าจะเละเทะ
โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับเนี่ยติดตามช่อง ขอบคุณมากครับศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามจังหวัดสกลนครครับ